ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ก็สิเปิดราคางัวแม่ลูก ลดราคาลงมาอีกแล้วครับ ย่อมขายออก ขายขาดทุนให้พี่น้องไปเลี้ยงครับ ครับ เปิดแบ่งปันถึกๆเลยครับ นี่ รับประกันครับ ขาตกขาถอนเดือนหนึ่งครับ รับประกันตำหนิครับ ครับ ลูกตัวที่สามครับ ตัวที่สี่ก็มีรุ่นครับ ให้ไปรุ่นเอาลูกนี้แล้วครับ ลูก 6-7 เดือนแล้วครับ ครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ 130 บวกไปหา 135 ครับ แข้งขาดีเล็บดีนะครับ นมซีวันนี้จริงครับ ลูกกำลังกินนมครับ เปิดราคาครับ 23,000 ครับ เอาครับ บ่ได้หยังครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่บ่ได้หยังเลยครับ ค่ารถค่าน้ำมันกินเบิดครับ ก็เอาย่อมออกไปครับ ให้พี่น้องแบ่งปันให้ไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งโลดครับ ลูกสาวแดงเข้ม โอ้ย มีผู้ถามแยกลูกอยู่เลยครับ ผมบ่อยากแยกครับ ผมเลี้ยงส่วนมันแยกไว้แล้ว มันก็บ่แล้ว ฮ้องอยู่สามมื้อบ่กินหญ้า ยากพร้อม ต้องบ่มีเวลาเบิ่งครับ เอาไปให้มันแล้วมันจบครับ ส่งให้ฟรีครับ พร้อมส่งเลยได้ครับนี่ ราคานี่ ผมว่ามันคุ้มแสนคุ้ม ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทนี่ครับ นี่เหลือคู่เดียว เหลือคมเดียว แม่ขาวก็ขายแล้วครับ ไปส่งพุ่น ไกลคือกันครับ ฝั่งโขงพุ่น เขมราฐพุ่น ไกลครับ แต่ละหม่องก็ได้ แต่ว่าก็ไปครับ ไปให้ ไปส่งให้คือเก่าครับ ครับ ไกลไกลส่งให้ฟรีครับ ทั่วอีสานบ้านเฮาครับ นั่นแหละครับ เบิ่งครับ ผมว่ามันสุดยอดแล้วครับเนี่ย ว่าให้ลูกดีปานนี้ครับ เอาไปเลี้ยงไว้เก็บครับ เมื่อกี้มัน 30,000 กว่าหมดแล้วงัวเนาะ นี่มันก็คือว่า เอาปัจจุบันครับ 23,000 ครับ ส่งให้ฟรีครับ ด่วนเลยครับ ฟ้าวโทรครับ ครับ ครับ กินนมตวบๆครับน้ำนมดีครับน้ำนมดีพอผิดหวัง ว่าแม่นี่ส่งลูกดีน้ำนมดีครับ เอาครับเฮ็ดเครื่องดำเด้อครับได้เครื่องดำเบิด จิ้มดำหูดำทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับ เอาเอาละครับเอาบ่โดนแล้วครับว่าเหลือคู่เดียว ครับ ขอขอบคุณครับขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ